มันเป็นเรื่องปกติที่ ของของบ้านเราที่ หลายๆคดีมันจะ บูมแบบสุดเลย คนให้ความสนใจสุดเลย แต่สุดท้ายมันก็เงียบไปผมไม่พอใจกับอะไรเลยสักอย่างที่จนถึงณปัจจุบันเอ่อเรื่องจดหมงจดหมายอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยมันมันมีความเอ๊ะทุกๆการให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับ ก่อนอื่นผมขอแสดงความเสียใจก่อนละกันนะครับกับทั้งตัวครอบครัวนะครับกับ ของน้องของแตงโมเพื่อนผมนี่แหละก็ตามข่าวมาตั้งแต่วันแรกๆแล้วก็ตามทุกวันไม่ได้หลับไม่ได้นอนทุกครั้งที่จะมีอะไรอัปเดตนะครับ มันไม่มีอะไรชัดเจน ซะทุกอย่างผมผมใช้คำว่า ผมไม่พอใจกับอะไรเลยสักอย่างที่จนถึงณปัจจุบันเพราะว่า มัน ผมไม่ได้บอกว่าพวกคุณโกหก แต่ความรู้สึกของผมและประชาชนรวมถึงเพื่อนของโมรู้สึกว่าคุณโกหกเพราะอะไร มันเป็นเพราะการกระทำของพวกคุณทั้งนั้นคุณอาจจะพูดความจริงก็ได้แต่การกระทำของพวกคุณตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้มันทำให้พวกเรารู้สึกว่าคุณไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด หรืออาจจะไม่ได้พูดความจริงเลยก็ได้ ก็ก็นั่นคือความรู้สึกครับรู้สึกว่าแบบ มันยังไม่สายนะถ้ามันจะ พูดความจริงแล้วให้ทุกอย่างมันกระจ่าง ผิดว่าไปตามผิดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณโกหกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยคุณ คุณจะต้องโกหกไปถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยอันนี้คือความรู้สึกจากจากผมจากที่เสพข่าวทุกวันอันนี้ยังไม่รวมถึง ข่าวล่าสุดที่เพิ่งฟังมาเมื่อกี้ก่อนออกมาเจอพี่ๆนะ เอ่อเรื่องจดหมงจดหมายอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยมันมันมีความเอ๊ะทุกๆการให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับมันเป็นเรื่องปกติที่ ของของบ้านเราที่ หลายๆคดีมันจะ บูมแบบสุดเลย คนให้ความสนใจสุดเลย แต่สุดท้ายมันก็เงียบไปมันมันมันไปไล่ได้เลยนะครับไปไล่ได้เลยว่ามีกี่คดีบ้างนะมันมันเยอะมากแต่ว่าอันเนี้ย ผมขอใช้คำว่า พวกเรามาช่วยกันหาความจริง ให้กับแตงโม เพื่อให้ความจริงมันกระจ่างไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปเป็นนักสืบสวนสอบสวนแต่ คอยให้กำลังใจคอย ให้ ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง อย่าแล้วเวลาเสพข่าวก็ขอให้เสพอย่างมีสติอย่า อย่า ใช้คำว่า อย่าไปแชร์อะไรที่บางทีเนี่ยมันจะมีปลอมเข้ามาเกี่ยวข้องพยายามอ่านวิเคราะห์แล้วก็คิดว่าเนี่ยคือเรื่องจริงหรือเปล่าก่อนที่จะแชร์ออกไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้สิ่งที่ผมอยากให้แชร์คือการไว้อาลัยให้กับแตงโม อยากให้ไว้อาลัยให้กับเพื่อนผมคนนี้ ส่วนเรื่องของคดี ผมก็ยังอยากพูดเหมือนทุกคนทั้งทั้งที่ใจจริงก็ไม่ได้ไม่ได้เชื่อมั่นมากก็คือหวังว่ากระบวนการความยุติธรรมของบ้านเราจะมีอยู่จริงแล้วก็ทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมได้จริงๆครับจริงๆก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกระบวนการทั้งหลายแต่ก็ขอขอบคุณแทนเพื่อนผมคนนี้ที่ทุกๆคน รักโมทำเพื่อโม อย่างจริงใจนะครับไม่ว่าจะเป็นผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะไม่ว่าจะเป็นพี่ฮิปโปพี่แอนนา หรือคนที่เขายื่นมือเข้ามาโดยที่แบบจริงๆเขาไม่ต้องออกตัวก็ได้คือพี่เอสุภชัยพี่อ้ำรวมถึงอีกหลายๆคนที่ยื่นมือเข้าไปแต่ว่าไม่ได้ออกสื่อนะครับก็ต้องขอขอบคุณแทนแทนเพื่อนผมคนนี้จริงๆที่พวกคุณรักโมแบบ คุณไม่จำเป็นต้องออกมาเหนื่อยก็ได้คุณอยู่บ้านเฉยๆก็ได้รอไปร่วมงานเฉยๆก็ได้หรือรอให้ตำรวจเขาสืบสวนสอบสวนต่อไปโดยคุณไม่ต้องไปมีส่วนร่วมไม่ต้องตื่นเช้าไม่ต้องไปให้ปากคำหรืออะไรต่างๆนานาพวกนี้ผมมีความรู้สึกพวกคุณทำด้วย ด้วยความรักที่มีให้กับโมแล้วก็ อยากจะทวงความยุติธรรมให้กับเพื่อนคนหนึ่งไม่ว่า ไม่ว่ามันจะมีอะไรน่าสงสัยแค่ไหนแต่แต่เราก็ จะทำต่อไปเพื่อเพื่อให้ความจริงมันกระจ่างอะไรเงี้ยครับ